เพราะว่าถ้าหอดมือนั้นมาลูกหลาน จังถือห้ามใจได้ ข้ามจังการห้ามใจว่าได้ ความเจ็บปวดความรวดร้าวในหัวมุกหัวใจ ลูกหลานต้องเกิดขึ้นทุกคนเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
อืม บ่ว่าเขาบ่ว่าเฮา บ่ว่าพ่อบ่ว่าแม่บ่ว่าลูกบ่ว่าเต้าเกิดขึ้นมา ต้องสูญเสียหมดทุกคนนั่นแหละ ฝึกใจไว้ลูก
จ้ะ
เออความทุกข์ความยากไม่เหมือนทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อเพียงแต่ว่า เฮาคือเดินทางถือทางบ่เท่านั้นนะ ในเมื่อเฮาบ่มี ผู้รับคนไปขารั่นฟันแทงไปปล้นจี้เขาผลสุดท้ายก็นี้นรกบ่รอดแล้วลูกเด้อก็อยู่ในคุกในตารางต่างๆคือคนคิดผิด
จ้ะ
ทำผิด อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของ ได้มากแล้วก็ชั่วครั้งชั่วคราวไปปล้นไปจี้เขามาชั่วครั้งชั่วคราว เห็นว่าไปรักเอาเงินเอาทองเขามาบ่อยู่
ครับ
แม่นแม่นไปว่าพ่อหามาที่ เออขามึงก็อยู่ในคุกละ มีแต่ถามความเดือดร้อนไทยเจ้าของ เพราะฉะนั้น ลูกหลานทุกผู้ทุกคนนั่นนะลูกให้มีจิตเมตตานะลูกเด้อ จิตเมตตากรุณา ให้เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ อย่าคิดโคตรทอดระลูกอย่าเห็นแก่ตัวอย่าไปใช้ร้ายผู้อื่นนะลูกเด้อ
จ้ะ
กินอยู่แบบพอเพียง เรามีอะไรพอประทังชีวิตเราได้เราก็กินไปนะลูกนะ
จ้ะ
ก็เหมือนพระพุทธเจ้าเคยสั่งสอนลูกหลานไว้ คนอยู่ในป่าคนนั้นลูก ขนาดยศท้าบันดาทักทุงกระดอกกระเบีย ก็นั่งได้ไปกินหมากใหม่นะมาลูก กินหมากกล้วย พ่อประทังชีวิต พ่อให้ร่างกายเข้าอยู่ได้ เพราะฉะนั้น ลูกร้านบ่ต้องฟื้อก็ได้ บ่ต้องรู้ก็ได้แล้วลูกเด้อ
จ้ะ
เฮ็ดให้พ่ออยู่ได้ลูกเฮ็ดให้พ่อครอบครัวเฮาอยู่ได้กินได้อันไหน พ่อประทังชีวิตเฮาเฮ็ดไป ยามเฮาบ่มีแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
เออยามเฮาบ่มีเฮาก็ต้องยอมรับสภาพเด้อลูก บ่แม่นว่าบ่มีก็สิไปยืมมาถมเจ้าของเด้อลูก ยืมมาถมเจ้าของ เห็นเขามีอยากมีคือเขาอยากงานไงคือเขา ไปคือ ไปดื่ม เขามีรถก็อยากมีรถคือเขาเขามีบ้านก็อยากมีบ้านคือเขา โดยที่ว่ายอมรับสภาพเจ้าของ เอามาแล้วก็เป็นทุกข์เป็นหนี้พ้นทุกข์หายเขาก็ยืดไป แต่ว่ามันของเฮาคือเก่านะลูกเด้อ มาน่ะ ลูกหลานทุกผู้ทุกคนจำไว้นะลูกเด้อ
ครับ
การกินอยู่นั่นน่ะลูก ให้กินอยู่แบบพอเพียง ให้พ่อประทังชีวิตเจ้าของอยู่ได้ ให้มีลมหายใจต่อสู่สำหรับมืออื่นว่ามันมือว่างนะลูกเด้อมืออื่นคืออนาคตมือว่างคืออดีต หวนกลับไปบ่ได้แม่ว่าลูก
ครับ
นั่นว่ะเพราะฉะนั้นลูกหลานอันใดคิดคิด อันใดคิดบ่ถูกบ่ต้อง ให้ปรับเปลี่ยนนิสัยจากของใหม่นะลูกเด้อให้ปรับเปลี่ยนชีวิตจิตใจเจ้าของใหม่ชีวิตเจ้าของก็จะได้ดีขึ้นนะลูกเด้อ ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละลูก พอบ่ได้ว่าให้ผู้ใด เพียงแต่บอกลูกหลาน ให้หูจักทางเดินที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ยามลูกหลานทิ้งลมหายใจทิ้งอายุไขไป จิตวิญญาณทรมานนะลูกเด้อทรมานจักสิไปตกนรกหมกใหม่อยู่ไทยจักสิเป็นสัมภเวสีเออหรือว่าจากตายเป็นเปรตเนาะ นั่นล่ะ ทุกคน ไปว่าวิว่ามงจักคน พอกับเลย ถ้ามีร่างหลาพอมีอายุไข ถึงได้พาลูกร้านทางไปทางไปสักก่อนแล้วลูกเด้ออืม เฮาบ่ได้ไปปนตีไผเฮาทำบุญทำทาน บ่ได้บังคับไผบ่ได้รีดไถไผ คือการมากินมาทานจังสิพอกับบ่ได้บังคับคนนะลูกเด้อให้เกิดจากจิตเกิดจากใจมันจังได้บุญได้กุศล ได้ผลรับบุญกับเฮานั่นล่ะลูก บ่มันผู้อื่นได้ดิ เฮาเฮ็ดเฮาได้ เออถ้าเฮา ขี้โกงคน ขี้ทอล้อแหล มักเอาของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของ ก็ถือว่าทำร้ายตัวเองนะลูกเด้อ บ่มีไผทำร้ายเจ้าของเจ้าของทำตัวเจ้าของเอง เพราะฉะนั้น จำเป็นบทเรียนในเมื่อเฮาได้ผ่านไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คนเกิดขึ้นมาผ่านหมดเลยกับชีวิตมันหมด เออผ่านหมดแล้วลูกเด้อ แล้วในเมื่อว่าผ่านแบบเป็นครูผิดเป็นครูแล้วลูกเด้อคำว่าผิดเป็นครูให้เรารู้ไว้ ให้รู้คนให้รู้ใจตัวเองให้รู้การกระทำ ในเมื่อว่ามันผิดไปแบบว่าสามารถที่เอาขึ้นได้แต่ว่าเฮาปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่ได้ ตั้งจิตใหม่ได้ เฮ็ดใหม่คิดใหม่ทำใหม่แล้วลูกเด้อ สำหรับลูกเต่าถือว่าฟังความพอความแม่ ผีกับแกเข่าหมอนะลูก เคยด่าพ่อด่าแม่ ก็หยุดจะเด้อลูกเด้อหยุดแต่มือหนึ่งเป็นต้นไป บ่เคยถามพ่อถามแม่พ่อแม่สิกินข้าวกับหยัง มือนี่ก็ลองถามเบิ่งนะลูกเด้อ พ่ออยากกินน้ำแม่ก็อยากกินน้ำ เวลาที่อายุไขเพิ่นไป หาแต่ผ้าขาวหน่อจักพ่อแม่ถึงได้กินบ่ได้กินมีแต่หมดใจหนักหนักอืม นั่นล่ะ จักถึงได้บ่ได้ จิตวิญญาณออกจากร่างแล้วจักไปทางไหนหลงทางไปเลยลูก บ่หูจักหัดว่าเจ้าของตายคือรังคนอืม สิกลับมาบ้านก็กลับมาบ่ได้เลยอืมพอว่าอยู่คนละภพละภูมิแล้วลูกเด้อเป็นแค่จิตวิญญาณ อืมนั่นล่ะ เพราะว่าช่วงนี้ระยะนี้ที่เฮามีลมหายใจอยู่ ให้คิดดีทำดีอืมให้หูจักกินท่านให้หูจัก ให้เขาบ้างให้เราบ้างอืม รู้จักแยกแยะคิดชอบชั่วดี คิดให้มีศีลมีทาน คิดให้มีศีลมีธรรมในหมกในใจ มันจังสิเกิดบารมีนะลูกเด้ออืมน่าล่ะ แต่มาหาพ่อมานี่ถามรับอีร่างหลากก็อยากเฮ็ดอยากทางอยากกินอยากทาน บ่มีปานใด ก็อยากเฮ็ด มาด้วยใจ เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เด้อลูกเด้ออืมน่าล่ะ แม่แต่บักม่วงหน่วยหนึ่ง บักม่วงชุบบักม่วงนี่ เอามารวมถวายก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลให้คนอยู่คนกินก็ได้บุญคือกันนะลูกเด้อบ่แม่นปลาไปถวายแต่พระถึงได้บุญนะ คนธรรมดาก็ได้บุญคือกัน ให้คนอยู่คนกินก็ได้บุญคือกันนะลูกเด้อ
อืม
อืมนั่นแหละ พ่อก็เลยให้รางวัล รางวัลชีวิต รางวัลนั้นคือตัวไหนพ่อคือตัวไหน
<chuckles>
รางวัลนั้นคือตัวที่ยืมเอาโชว์ว่างหัน
โอ้ นี่ครับ
อืมน่า
สาธุสาธุ
พิจารณาดูนะลูกนะ
ครับผม
พิจารณาดูก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจ ถ้ามั่นใจตัวเองก็เอาของแต่ของขั้นมั่นใจพอก็เอาของพอ แล้วก็มันมีหลายตัวนะพ่อที่เอาแข็งแข็ง คำว่าแข็งแข็งขั้นดวงเฮาดีก็ได้ เนาะ
อืม
ขั้นว่าเอาแข็งแข็งเอาพ่อดูได้ก็ได้ อาจจะได้ไม่เยอะ แต่ก็ได้ ถามมาที่พอปล่อยไปให้ลูกให้ร้านมีโชคมีลาภมันแม่นไปแม่แม่ก็ยังว่า แม่แล้วแล้วลูกเด้อ น่ารักพิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ ก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง
เป็นหยัง
มีความเสี่ยงแล้วลูกเด้อ อืม อืมเอา แทบเลย แทบคักมือแรงคือแกงไข่มดแดงว่ะจื้อ
ค่ะ
ใช้ผักหวานของผักติ้วมือบ่
ปู่รับขัน เอฟ ซี นะครับ
เออ เออ
เดี๋ยวลูกจะไปหาให้ผักติ้วอยู่
เออว่าจังไหนลูก
ถามเลย
บ่ได้ถาม
อื
เป็นงั้นคือบ่ได้หรอก
ม
ฝันมาแล้วไหมได้บ่ปู่
ถามว่าดวงดีป่ะ ดีพันได้โอเค
โอ
ได้เลย
สา
้
ธุ
ได้แล้วดิโอ้
ฝันดีกว่าจะมานี่
เออจังขันบ่มาได้
มา
คือมาถามอีพอคักๆนี่แหละ คันแมนก็สิจวดจวดตรงนี้
จะได้ไปสร้างไปทำเหมือนกัน
เออ ถามว่าอันฝันตรงกับอีพอบ่ตรงเลยพอว่าค่ะ
อ๋อ
เออเป็นบางตรงแล้วพอเนาะว่า
อืม
ถามว่าแม่เราได้ลูกแม่เรานะ
แม่นบ่พ่อ
แม่เรานะ
อืม
พ่อได้ทำบุญนะลูกเนาะ
จ้ะ
ทำบุญร่วมกันนะลูกเริ่มทำบุญร่วมกันทางทางตัวมันจังยัง